สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการตั้งค่า Output Wireless Microphone มาแนะนำให้ทราบกันนะครับ คนที่ใช้ไมค์สายทั่วๆไปเนี่ยครับ วันหนึ่งอยากใช้ Wireless Microphone ขึ้นมาอยากอัปเกรด เพื่อที่จะอยาก movement ได้ร้องเพลงไป move ไปคุยกับแขกไปได้นะครับ ก็ซื้อ Wireless Microphone ไปใช้ แต่พอแกะกล่องขึ้นมาปุ๊บ ดึงสายสัญญาณออกจากไมค์สายที่เคยใช้มาเสียบที่ด้านหลัง receiver พอ on channel แล้วเนี่ยปรากฏว่ามันดังมากจนเกินไป จนทำให้เกิด feedback และกลัวว่าลำโพงจะเสียหายเนี่ยครับ Default Wireless Microphone จากโรงงานเนี่ยเขาตั้งค่าความดังที่สูงสุดมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาใช้เรามาปรับลดให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของเราจะดีที่สุดครับ วันนี้นะครับผมมีตัวอย่างมาทำให้ดู สี่ รุ่นนะครับ เริ่มตั้งแต่ SLXD นะครับ QLXD ULXD แล้วก็ Axient Digital นะครับ โดยทั้ง สี่ รุ่นนี้ผมแบ่งเป็น สอง ประเภทหลักๆนะครับ ประเภทแรกก็คือกดหน้าเครื่องอย่างเดียวที่เมนูหน้าเครื่องนะครับ อีก สาม รุ่นที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นการ dip switch ด้านหลังรวมกับกดหน้าเครื่องนะครับ ทีนี้ผมจะทำยังไงเดี๋ยวติดตามกันไปดูนะครับ สำหรับ SLXD นะครับ รุ่นนี้เนี่ยผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะใช้ที่หน้าเครื่องอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องทำที่หลังเครื่องนะครับ มาถึงปุ๊บ knob ตัวนี้เนี่ยหมุนก็ได้กดก็ได้นะครับ เราเริ่มที่กด หนึ่ง ครั้งนะครับ ไปที่เมนูที่ สี่ นะครับ เป็นการเลือก Mic Level หรือ Line Level นะครับ ตอนนี้จากโรงงานเนี่ยเลือกมาเป็น Mic Level ให้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราเลือกเป็น Line Level เราแค่กดลงไปแล้วหมุนไปทางขวานะครับ แต่ว่าผมจะเลือกไปที่ Mic Level นะครับ Save นะครับ แล้วก็เราไปที่เมนูที่ สาม อีกครั้งนะครับ เป็น gain Default โรงงานให้มาบวก สิบสอง ดี บี ครับ ผมว่าเยอะเกินไป เราตั้งไว้แค่ ศูนย์ ดี บี ก็พอนะครับ เสร็จแล้วครับ Exit ออกได้เลยครับ อันนี้เป็นการทำด้านหลังเครื่องนะครับของ Axient Digital อ่าเราลองดูตรง Output นะครับ ตรง Output ของแต่ละ Channel เนี่ยจะมีสวิตช์ให้เราเลือกที่จะ dip ว่าเราจะใช้อะไรกับมันได้บ้างนะครับ Default เดิมโรงงานนะครับ จะเห็นว่าเขาเลือกเป็น Line Level มาให้ทั้ง สอง Channel เลยนะครับ เราก็แค่ dip ลงให้เป็น Mic Level Channel สอง ก็เช่นกันนะครับ dip ลงให้เป็น Mic Level แค่นี้ครับสำหรับด้านหลัง หลังจากที่เรา dip สวิตช์ด้านหลังแล้วให้เป็น Mic Level แล้วนะครับ เราจะมาจัดการเกี่ยวกับเมนูด้านหน้าแล้ว งั้นขอแนะนำด้านหน้านิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ คร่าวๆก็คือเลข หนึ่ง กับเลข สอง เนี่ยคือ Channel หนึ่ง และ สอง นะครับ เราทำการ select ที่ Channel ที่เราจะต้องการ edit นะครับ ได้เลย พอ select แล้วเนี่ยหน้าจอก็จะเป็นของ Channel นั้นนะครับ รวมถึงปุ่มกดเนี่ยครับก็จะกดตามเมนูด้านข้างได้เลย แล้วก็ volume ตัวนี้เนี่ยเราสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้หรือกด enter ลงไปก็ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับว่าผมจะทำยังไง ผมเลือกที่ Channel ที่ หนึ่ง ผมเลือก Edit จะขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมมาให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะตั้ง gain จะเปลี่ยนกรุ๊ปเปลี่ยน Channel หรือเปลี่ยนความถี่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมเลือกไปที่ gain นะครับ แล้วก็กด Enter ที่ปุ่มนี้ครับนะครับพอกดเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นแถบสีขาวๆทำให้เรา edit ได้เห็นไหมครับ บิดซ้ายบิดขวาตัวเลขเปลี่ยนละ gain เปลี่ยนละ ผมเปลี่ยน gain มาเป็น ศูนย์ ดี บี จากเดิมที่เขาให้มาบวก สิบสอง นะครับ พอได้แล้วก็กด Enter ปุ่มนี้ลงไปนะครับ แถบสีขาวจะหายไปเหลือเป็นแถบสี่เหลี่ยมปกตินะครับ ก็ exit ออกได้เลยนะครับ ใช้งานได้แล้วครับ Channel ที่ สอง ก็เช่นกันนะครับ ผม select Channel ที่ สอง เลือก edit นะครับ แล้วก็ไปที่ gain นะครับ กด enter ปุ่มนี้ลงไปแล้วก็ปรับลดให้เหลือ ศูนย์ ดี บี แล้วก็กด enter ซ้ำอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ก็กด exit ออกไปได้เลย เรียบร้อยครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการตั้งค่า Gain Output Wireless Microphone นะครับ ถึงจะเป็นแบบเทคนิคแบบเล็ก ๆ น้อยๆเท่านั้นนะครับ แต่มีความสำคัญมากทีเดียวนะครับ ยังไงลองทำกันดูนะครับสำหรับในคลิปหน้าผมจะมีเทคนิคอะไรดีๆมาแนะนำนะครับโปรดติดตามนะครับ สวัสดีครับ